นาคบรมราชา รับชมได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
เอหิสังขังปิโยนาคา โสปันนา นังนา มา มิหัง กายวาจาจิตตังอหังวันทา เออเลอนาคราราชาวิสุทธิเทวาปูเช มี เมตตัญจามหาลาโภปิโยนาคา ขันธา ปารินตังทั่วทลังนาคบาดาล วอนเจ้าผู้อือลือผู้ถือเขา เวียงนครบึงโค้งโยงห่วงสีพันดอนพลอนเสนาข้ามบริวารพวกเมืองพลานบาดาลนครพระผู้ท่อนเท้าเจ้าจอมนาคาพระยศยิ่งมิ่งโมรธาพระโสริยาวงชัยพระยศยิ่งมิ่งโมรธาพระสุริยาวงชัย แผ่นไทยบรมบวรอ่อนซ่อนแก้วกันละยา สัจจาแห่งบารมี นาชินีรัตภานครพระถอนเท้าหอมเฮาทั่วตะลังพระถอนเท้าหอมเฮาทั่วตะลัง
เสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายหญิง ด้านหน้าเวที ด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ใคร